สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ มีตัวรถเข้าใหม่มาในช่วงปลายเดือนเมษายนนี้นะครับ วันนี้เราอยู่เจ้า Isuzu D-Max ครับ สามจุดศูนย์ ตัว S รถปี สองพันยี่สิบ พลานุภาพพลิกโลก warranty ศูนย์เหลือเต็มเต็ม warranty ร้านมีให้ และคันนี้ถ้าเกิดจะไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับ รถสีขาวเดิมโรงงานครับ ประหยัดไปกว่าออกห้างป้ายแดงอยู่แล้วแน่นอน ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม หรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมาย อันนี้ไม่มี เรารับประกันในเรื่องตัวคุณภาพ คัดมาอย่างดี ราคาพิเศษ โปรโมชั่นสำหรับภายในช่วงเดือนสี่นี้ด้วยนะครับ ด้านหน้าครับก็จะเป็นตัวกระจังหน้าสีเทาด้าน โลโก้เป็นแบบโครเมียม และก็ไฟหน้าก็จะเป็นตัวหลอดไส้ฮาโลเจนนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดสำหรับตัวรถคันนี้ทั้งภายในและก็ภายนอกนะครับ ต่อมาครับเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างสำหรับในตระกูล สี่ เจ เจ นะฮะ เป็นตัว สี่ เจ เจ สาม นะครับ วี เจ Turbo เป็นตัวเกียร์ธรรมดาแบบ หก สปีดนะครับ เครื่องเดิมๆฮะ แห้งๆ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อ แล้วก็ service ให้กับลูกค้าใหม่หนึ่งรอบนะฮะ แน่นอนว่าตัวแรงม้าเพิ่ม แรงบิดเพิ่มนะครับ เทอร์โบมีการเปลี่ยนตัวลูกใหม่ให้ใหญ่กว่าเดิม แล้วก็คุณภาพตัวเทอร์โบดีกว่าตัวของเดิมนะครับ แผ่นเพจนะฮะ ตัวสติ๊กกงสติ๊กเกอร์นะครับ ตรงฝากระโปรง หัวน็อตฝากระโปรงทั้งสี่ตัว รอยเม็ดอาร์ค ตะเข็บซ้าย ตะเข็บขวา น็อตยึดแก้มซ้าย น็อตยึดแก้มขวา นะครับ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาที่เห็นแบบแน่ๆเลยอย่างก็คือตัวกล่องระบบเบรกที่เป็นแบบ เอ บี เอส นะครับ นี่ก็คือในส่วนของตัวบอดี้ที่เราต้องมีการดูรายละเอียดตัวรถหนึ่งคัน ถ้าเกิดเป็นตัวประเภทรถยนต์มือสองนะครับ ต่อมาครับเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้าง ถ้าเกิดอย่างรถพวกนี้นะฮะ เอาจริงๆเนี่ย เราจะเช็คตัวกำลังอัดหรือว่า test ว่ารถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย เครื่องมันหลวมไหมนะครับ พอเราสตาร์ทเครื่องยนต์มาปุ๊บเนี่ย ฟังเสียงตัวเครื่องก่อนเลย มีการตะกุกตะกากนะครับ หรือว่าเสียงนู่นเสียงนี่อะไรที่มัน บ่งบอกได้อย่างในในหนึ่งว่ามันมีปัญหาในเรื่องตัวการใช้งานหรือเปล่า หรือว่าตัวเครื่องมันมีเสียงอะไรที่ไม่ชัดเจนหรือเปล่านะครับ เสียงเครื่องตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งอย่างหนึ่งนะฮะที่เราสามารถฟังตัวเสียงเครื่องกันได้นะครับ ว่ามันปกติไหมหรือว่าเสียงเครื่องมีอะไรที่ไม่ผิดปกติไปหรือเปล่านะครับ ถัดมาเนี่ยเราดึงตัวก้านวัดน้ำมันได้เลยครับ อันไปเห็นพี่ๆท่านหนึ่งนะ คือเอาจริงๆเนี่ยมันไม่ต้องดึงออกมาสุดก็ได้ครับ มันจะมีเป็นตัวควันหรือว่าตัวไอน้ำมันกระเด็นขึ้นมาไหมนะครับ ในกรณีหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำมันเครื่องที่ยังไม่ได้มีการถ่าย แต่เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยถามว่าก่อนออกจากร้านก็ย้อนกลับไปอย่างแรกที่ได้มีการบอกไปเดี๋ยวก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้กับลูกค้าแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวกำลังอัดไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะหรือไม่งั้นเนี่ยในอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นตัวหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำไม่มีการตันตัวองค์ตัวน้ำอะไรพวกนี้นะครับจริงๆเอาแกะดูได้นะฮะเพราะนั้นสับตรงนี้เนี่ยเราเช็คดูตัวกำลังอัดแล้วในส่วนหนึ่งนะครับเครื่องไม่มีหลวมอยู่แล้วฮะถ้าเกิดแบบนี้เนี่ยคุณลูกค้าครับรับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเข้ามาดูรถที่ร้านเนี่ยเดี๋ยวเราไปลอง test drive กันดูอีกรอบหนึ่งได้เลยนะครับเนียนเนียนแห้งแห้งเดิมเดิมโรงงานรถสวยมากนะครับ สำหรับตัวด้านข้างครับสีสวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคันนะฮะ แล้วก็เส้นสายตัวดีไซน์ด้านข้างตัวรถตรงนี้เห็นกันได้แบบชัดเจนนะครับส่วนกับตัวล้อเนี่ยเราเลือกใส่เป็น ซี อี ยี่สิบแปดรัดด้วยยาง สองห้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด ตัวยางนี้ก็จะเป็นตัวยางอีกแบรนด์หนึ่งที่เราได้มีการเอามาใส่ให้กับผู้ลูกค้าได้เลือกกันก็คือจะชื่อว่าไคโซนะฮะถือว่าเป็นตัวยอดนิยมที่วัยรุ่นนิยมฮิตกันใส่นะครับคิ้วกันศาสตร์มีแล้วไฟเลี้ยวอยู่ตรงแก้มข้างความสูงตู้ สองเมตรสิบนะฮะแล้วก็จดทะเบียนลงเล่มให้กับลูกค้าแล้วเป็นที่เรียบร้อยด้วยนะครับล้อหลังก็เช่นเดียวกันนะฮะตรงนี้คือเราก็จะใส่เป็นตัวกล่องโหลดนะครับแล้วก็แม็กลายเดียวกันยางเป็นตัวซีรีส์เดียวกันสองพันยี่สิบสองทั้งสี่วงนะฮะ สวยๆใหม่ๆน็อตล้อพร้อมนะครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะฮะสับในส่วนของตัวรถแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดถามว่าต้องใช้เงินดาวไหม ไม่ต้องครับคุณลูกค้าเครดิตดีคันนี้คือฟรีดาวได้เลยและอุปกรณ์ครบแบบนี้แน่นอนนะฮะสำหรับตัวฝาท้ายครับฝาท้ายเดิมรถไม่เคยโดนชนท้ายนะครับตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติถ้าเกิดอย่างแบบนี้เนี่ยตัวพารานุภาพพลิกโลกเนี่ยสติ๊กเกอร์ฝาท้ายไม่มีเนี่ยอาจจะมีพี่ๆบางท่านคิดได้นะฮะว่าเฮ้ยรถมันโดนชนท้ายมาหรือเปล่าเฮ้ยรถมันมีการเปลี่ยนฝาท้ายมาหรือเปล่าอันนี้คือไม่เกี่ยวเลยนะฮะเราจะบวกลบคูณหารเหตุผลนู้นเหตุผลนี้เป็นไปไม่ได้ว่ามันจะมีการเปลี่ยนฝาท้ายมาเพราะนั้นเนี่ยตัวน็อตซอกในนะครับหรือว่าในเรื่องของการที่เราขัดสีหรือว่าจากเจ้าของเก่าที่เขามีการลอกมาอยู่แล้วตรงนี้เกิดขึ้นได้อยู่แล้วแน่นอนเพราะนั้นตรงนี้นะรับประกันเลยว่ารถไม่มีการชนมาอันนี้กล้าพูดจากใจเลยนะครับไม่เชื่อมาดูรถตัวจริงที่ร้านได้มีรถให้ดูสาดได้เต็มที่นะครับแล้วเดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเราไปทดลองขับกันนะฮะ หลังจากนี้เราเข้าไปดูด้านในกันต่อครับส่วนสำหรับตัวด้านในนะครับคอนโซลด้านหน้าก็จะมีเป็นตัวแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับเครื่องเล่นก็จะเป็นตัวแบบเดิมนะฮะแอร์เป็นแบบปรับมือหมุนนะครับแล้วก็ตัวช่องเสียบไฟ เซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กนะครับแล้วก็เกียร์เป็นแบบหก speed ฮะมีตัว shift lock เกียร์มาให้การพอเวลาเข้าเกียร์พลาดนะครับระหว่างหนึ่งหรือว่าเข้าเป็นตัวเกียร์ถอยนะครับ กุญแจก็จะเป็นตัวกุญแจแบบธรรมดาครับสำรองมีมาให้กระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้ามีตัว central lock มองข้างก็เป็นแบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็อย่างตัวเบาะฮะนี่เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเอาจริงๆแล้วเนี่ยการทำสีหนังเบาะออกมาเนี่ยเป็นสีดำแบบนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีกว่าเพราะว่ามันจะได้ clean แล้วก็ smooth กับตัวรถไปเลยนะครับแบ่งแบ่งโทนได้อย่างถูกต้องแล้วก็สวยงามนะฮะเป็นเบาะหนังสีดำหกสิบต่อสี่สิบนะครับทรงเดิมๆภายในสะอาดใหม่เอี่ยมๆสำหรับตัวระยะการใช้งานปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะครับรถใช้งานไปแล้ว สองหมื่นหนึ่งพัน โลใหม่แท้ รับประกันได้เลยนะครับไม่มีทางกอมาอยู่แล้วนะฮะมาแบบไหนขายแบบนั้นมีแบบไหนขายแบบนั้นนะครับสวยๆเอี่ยมๆใหม่ๆกันอีกหนึ่งคันนะครับคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปสรุปกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสัปดาห์นี้อีกทีหนึ่งไปครับ โอเคนะฮะสำหรับตัวปียี่สิบเอ็ดพลานุภาพพลิกโลกนะครับตอนเดียวเพลาเดิมอีกหนึ่งคันสำหรับภายในช่วงนี้เนี่ยรถเครื่อง สามพัน ซีซีเนี่ยตอนนี้กำลังได้รับความนิยมเยอะมากทั้งพี่ๆทุกท่านที่อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลนะครับหรือว่าคุณผู้ชมที่อยู่ในโซนต่างจังหวัดเพราะว่าความต้องการของตัวรถกระบะตอนเดียวนะตอนนี้เนี่ยคือมันสูงนะฮะระบบโลจิสติกนะครับและกับพ่วงกับตัวรถหล่อๆแบบนี้ใหม่ๆแบบนี้ราคา soft ๆแบบนี้รับประกันเลยว่าคุ้มในทุกด้านทุกมุมอยู่แล้วนะครับคราวนี้สำหรับตัวปียี่สิบเอ็ดเนี่ยเราจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท อันย้ำนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทถ้าเกิดคุณลูกค้าจัดไฟแนนซ์เครดิตดีคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยไม่ต้องใช้เงินออกไว้แม้แต่บาทเดียวนะครับและสำหรับภายในเดือนเมษายนนี้ครับเรามีฟรีค่าจัดค่าโอนเรามีฟรีค่าจดทะเบียนลงเล่มเรามีน้ำมันเต็มถังให้เรามีเงินกลับบ้านให้ ห้าพัน นะครับเพราะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดใครสนใจเบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้อ่านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ